ครับผม สวัสดีครับผม มาพบกับช่องบ่าวโน่ ชาแนล คือเก่าครับผม มื้อนี้เป็นบรรยากาศกินข้าวครับผม กินข้าวคือเก่านั่นแหละครับผม ได้ลาบหมูครับผม ลาบหมู ส้มตำครับผม แล้วก็ต้มแซ่บเด้อครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญก็ขั่วหนูนะครับผม ครับผม รับชมอยู่จังหวัดใดก็บอกกันได้นะครับผม บอกกันได้นะครับผม รับชมอยู่จังหวัดใดมื้อนี้ก็ ครับผม
คนยากแล้วโกก็เป็นคนมักย่องแบบว่า เป็นแบบเล่นนั่นแหม
มันตอบเรื่องอันนึงอะ มันใช้คำเดียว ก็กินเหล้าเล่น ข้าวกินข้าวเล่นนะ
กินหมูกระทะนำมันหมู่ หมู่จนเคียบให้เนาะ แบบว่า แต่ว่ากัปตันเป็นเด็กน้อยเนาะ เขาเลยบ่ย้านเนาะ มีแต่มันไปย้านเขา กัปตันมากินของหนูหมดแล้วอะ จานใดมีปูอัดมันไปซี้เอา ซี้ แล้วเขาก็
บางปูงั้นหายตัวก่อน
เขาแบบว่าเด็กน้อยเขากินหมูกระทะกัน เขาออกเงินกันน่ะแม่ ออกเงินกัน พากันไป เราไปซื้อมาให้เด็กน้อยกิน คนละ 50 บาท กัปตันผู้น้อยก็หมู่
นอนนำสุดคืนนี่อย่างเงี้ยว่ะ
กินข้าวมีเบียร์เลย
นอนทีละ 2 ชั่วโมง เมีย เมีย ช่วงตะเว็นนั่นนอนก้อนเนียนเลยแม่น เราไปมาผัดแกงแม่นเจ้าของมัน
พี่หนึ่งกินข้าว ข้าวครับ กำลังแซ่บเลย
ได้นาฬิกามาเลย ไปเราก็บ่ได้ฟังเลยดิ ไม่อยากบอกว่าคักเลย ขายดีมือเนาะ
มื้อนั้นพี่เป็นขายดีแฮงเนาะ เออ ร้านนะ
ฟังประธานในห้าเดี๋ยวฟังเดี๋ยว พักงานเลย เมื่อกันยาที่ตู้น่ะ เขาคือว่าแนวนี้เราไปยังไง เราฟังกันเลย ปิ้งมาเท่าเลย
นี่มันไปเอาคืนวันเสาร์เหรอ
เออ
ฮะ ไปเอาคืนวันเสาร์เหรอ ไปเร็วๆ ไปเอาต่อเลย
หมักเลย ตื่นขึ้นมาในความสดชื่นนะฮะ ต้องจะถอดต้องถอด จ้อยมันเนี่ยของไอ้ ไอ้กินบ่ได้
มันเห็นแต่จอย
กินหลาย
กินอ้วนเด้ จอย
กินดู กินดูก็ไว้ อยากไป กินเนื้อเยอะเหรอที่บ้านเท่าไหร่นะ เต้งนั่งกินจนลืมข้าวอ่ะ จนได้บอกจนได้ว่าจะเพิ่งลุกอ่ะ
นั่งกินเป็นหมู่กันเด้
นั่งอยู่หมู่กัน กินข้าวโดน
มันเป็นเนี่ยค่ะ มันกินอะไร มันกินข้าวเดียวเนาะ ไม่ได้อยู่ในเขา
แล้วกินโต๊ะกินเต็มโต๊ะ ก็กินน้ำหมู่นะ นั่งกินแต่เหล้าอย่างเดียว มันเป็นแดงจื้อ กินเหล้าสี่คนสองกับลังกว่า เหล้าสี่มา 14 ขวด ไม่อย่างเนาะ บ่นั่งช่วยได้เหรอ ไอ้เจ้านี่โทรไปเที่ยวเท่านั้น 6 โมงครึ่งมึงต้องออกมาเนาะ แต่คันมื้อวันที่ 31 ไปแล้ว ไปตะหอดยังไว้อยู่
โอ้ ทั้งเบียดทั้งคอร์สอะ
คอสี่เส้น ยกแขนสามนิ้ว เต็มตัวนิ้ว ไว้เป็นทองเนี่ย คนด้วย ไว้ แล้วก็สิไว้ปะ ใกล้ๆ ตายแล้ว
ตอนแรกก็รู้สึกโอเคอยู่ หลังๆ มารู้สึกปวดเนาะ
ว่าใกล้ตายแล้วตอนนี้เป็นงานถัดเลยช่วงนี้
ใส่ร้ายกันไปหมด
แต่มันมีลูกเดียวใช่ไหม บ่ติดกัน เออ บอกนะว่าบ่ต้องเอา กูสิกูสองคนได้
ยังกับหลักง่ายอยู่นะ
คนแรกอะเอาไปเผาอยู่กรุงเทพฯ นี่ก็เอาไปเผาตลาด
เขาเป็นอ้ายเอิ้นเขาบักปักเลย
เชี่ยวเชี่ยวกัน คือคนเราเขาเอิ้นเขามากินข้าว หากินหาแล้วคนเนาะ เขาเอิ้นเขาเข้าไปบ้านเขา ผมว่าอาบน้ำเขาโทรมาบอกว่าเอิ้นมากินข้าวนะ แต่ว่าไม่มีข้าวจักเทื่อ ฝันลงใจมันจักเดียว มีการบอกว่ามื้อนี้มึงสิซื้อมื้อนี้คนน่ะ มึงให้กูซื้อแน่คนน่ะ
ครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ